สวัสดีครับวันนี้อยู่กับลุงอีกแล้วนะครับลุงมีของเล่น2ชิ้นนี้มานะครับจริงๆเป็นของเล่นประเภทเดียวกันเลยนะครับ อันนี้คือ bubble gun นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น บับเบิลอีกแบบหนึ่งที่สำหรับใช้เป่านะครับก็คือจะมีตัวหลอดให้เป่าแล้วเรามาดูใกล้ๆกันเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่คือหน้าตาของเขานะครับเป็นผลไม้6ชนิดนะครับมีกล้วยส้ม แล้วก็แอปเปิลสตรอเบอรี่แตงโมและเลมอนนะครับก็คือมะนาวนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำบอกเป็นภาษาอังกฤษ banana orange อะไรอย่างเงี้ยนะครับแอปเปิล ข้างบนจะมีเกมให้เล่นเล็กๆน้อยๆนะฮะ ให้ไป เลื่อน ตรงฝานี่ก็จะเป็นเลื่อนเข้าหาวงกลมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็นรูปดาวรูปเขาวงกตอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแบบนี้จะเป็นปืนนั่นเอง อยากรู้แล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้จุ่มแล้วก็ยิงได้นะครับเราจะมาทดลองทั้งสองแบบกันเลยนะครับ ลองดูไปพร้อมกันเลย นี่นะครับขณะนี้เรากำลังจะแกะ ห่อบับเบิลเขาก็จะมีฟอยล์หุ้มไว้อย่างดีเลย ตรงนี้นะครับ ใช้เจ้าตัวม้าน้ำเนี่ยฮะจุ่ม เดี๋ยวเอสซีจะยิงมาด้านนี้นะครับ ลองกดยิงดูนะครับ ไหนลองดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วย บับเบิลมันไม่ค่อยออกเลยเนาะ อ๋อได้แล้วได้แล้ว มันก็เหมือนเราเป่านั่นเองนะฮะ
เฮ้ย กระจายเลย
โอเค แบบที่หนึ่งผ่านไปเรามาดูแบบที่สองกันดีกว่า
โอ้โห ใครมีบาโบ
นี่จะเป็นแบบเป่านะครับโอ้โหออกมาเยอะมากนะครับบับเบิลเรา อีกรอบนึงนะครับลองจุ่มเข้าไปแล้วก็เป่าอีกทีนึงนะครับ โอ้บับเบิลเยอะมากสีสันสวยงามมากนะครับผม โอเคนะครับเราจะจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แสงสีสวยมากนะครับ เจ้า ST ก็วิ่งจับบับเบิลใหญ่เลยนะฮะ